โอเคโอเคโอเคอ้าวเพื่อน เพื่อนทำไมยานเราไม่ขยับอะไอแดงนายรู้สาเหตุไหมอะ รู้นะเพื่อนว่าทำไมมันไม่เนี่ยคือฉันขอบอกข่าวดีก่อนนะข่าวดีคืออะไรหรอ คือข่าวดีคือเราหนีรอดจากตัวนั้นมาแล้วข่าวร้ายคือน้ำมันเราหมด ฮะว่าไงนะ โอ้ไม่นะน้ำมันหมด นายพูดอีกทีนะน้ำมันหมดใช่ไหม ใช่ใช่ใช่น้ำมันเราหมด โอ้ไม่ ตกเรียบร้อยเป็นหนึ่งก็ขึ้นมาก่อน อันนี้มาด้วยอันนี้มาด้วย เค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  โอ้ไม่ยานตก เรียบร้อยตกเลย โอเคทีนี้เอาไงต่อดี ทีนี้เอาไงต่อดียานเราตกแล้วเรียบร้อย ฉันว่ายานเราก็น่าจะพังแล้วแหละ ไหนดูสิไอ้ส้มบอกไอเดียหน่อยดิ ขี่รถฉันไป โอเคไอเดียดี โอเคไอเดียดีหนีไอ้ส้มโอเคเอาล่ะ ถือเวลาขึ้นหอแล้วไม่สิหมายถึงรถนะรถ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะไอ้ส้ม นายขับเลยเออฉันขับอยู่แล้วเว้ย จุ๊บขับ แป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ slow motion อุ้ยโฆษณาโฆษณาโฆษณาแน่เลย โฆษณา โอเคเอาแล้วนะขึ้นรถกันเลยไอ้แดง เดี๋ยวฉันนั่งตรงนี้ก็แล้วกัน ไอ้เขียวฉันนั่งตรงนี้นะฉันนั่งตรงนี้แล้วไอ้เหลืองอ่ะ ไม่รู้สิว่าฉันควรทำยังไงดี ติ๊กตอกติ๊กตอกเราควรทำไงดีว่า อู้ฉันคิดออกแล้วเอาล่ะไอ้เหลืองนายมาอยู่ตรงนี้นะแล้วไงต่อเหรอ เอาเชือกมา โอเค ไอ้แดง ฝากไอ้เหลืองด้วยฮะอะไรนะไอ้เป็นฉันฝากไอ้เหลืองเรื่องอะไรเหรอ แบบนี้ไง โอเคฉันเข้าใจละ จะให้ฝากเจ้าเหลืองเรื่องนี่ใช่ไหม ใช่ โอเคฉันว่างานนี้งานหนักแน่นอน ฉันว่าฉันน่าจะโดนกระชากหัว แน่นอน ไม่สิ น่าจะโดนกระชากหัวเต็ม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 เลยด้วย อะไรเหลืองถอดหมวกออกซะ ทำไมอ่ะเดี๋ยวค่อยใส่หมวกกลับนะ โอเคใส่หมวกกลับ เย่ เอาละ ทุกคนพร้อมนะ พร้อม เอาล่ะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรข้างหน้า โดรีเม ยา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  อา อา โอ้ my god zombie zombie แบบเน้นๆเลย zombie เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะให้มันตายไม่ได้ ผมให้มันตายไม่ได้ณปัจจุบันนี้ผมให้มันตายไม่ได้ โอเคดูเหมือนว่าเราจะเจอศึกหนักแล้วแฮะ เอาล่ะลุย ยาไอ้ฉันยังไม่ได้หยิบปืน ยา เอาล่ะยิงมันนี่แน่ยิงไม่โดนโอ้ไม่นะยา โอ้ไม่นะโอ้ไม่โอ้ไม่เอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ไม่นะหมอตายไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวอีกหน่อยหมอมันก็จะนี่เองแหละรักษาตัวเองได้ เพราะหมอมี healing factor ไม่นะเหลืองตายไปอีกคนแล้วหัวขาด โอเคเหลือแค่เราสองคนแล้วนะ ไอ้เขียว โอ้ไม่ดูเหมือนว่าเราต้องฆ่ามันนะ อ้าวไอ้เขียวตายยังอ่ะ ไอ้เขียว โอเคไอ้เขียวตายแล้ว โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ ฉันออกมาจากยางตรงนี้ฉันออกมาจากตรงนี้ ด่วนๆเลย หลังจากนั้นฉันนั้น อย่า healing factor เฮลให้ไม่ใช่สิ healing factor มู เรารอดได้ไง ก็หมอใช้ healing factor หมูไงเพื่อน อ๋อใช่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 อ่ะเดี๋ยวงั้นแสดงว่า โอ้เชื่อแล้วไง อะไรยิง นี่ ยิงไม่โดน โอ้โหตีลังกาสามตลบไอ้เหลืองหวังว่าจะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรก็บ้าละ โอ้ไม่นะ อะไรปลาปีศาจนั่นหายไปไหน โอ้ยเดี๋ยวดูหมอว่าปลาปีศาจนั่น มันจะเป็นอมตะแฮะ อ้าวล่ะหมอขอคำชี้แจงหน่อยว่าถ้าเราเจอพวก zombie อมตะควรทำยังไง ฉีดยาการล่า zombie ให้มาอีกครั้งหนึ่ง โอเคขอบคุณหมอขอบคุณที่ให้คำชี้แจง อะไร zombie ยา เอาล่ะเราต้องเล็งให้โดนเราต้องเล็งให้โดน เล็งให้โดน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  เล็งให้โดน เอาล่ะหลายชั่วโมงผ่านไป ยา ไป เรียบร้อยเล็งโดนแล้วเล็งโดนแล้วเราเล็งมันโดนแล้วเอาล่ะเอ้ยมาพูดเข้ามาอีกแล้ว เอาล่ะไอ้ส้มยิงมันเลย นี่แน่ ยังไม่เข้าอีกโอ้ยงั้นโดนรถเหยียบไปฮ่า ไม่แน่อ้าว ไอ้หมอแกบอกว่ามันจะไม่ดีนี่เลย โทษทีฉันให้คำให้การบิดโอม ไม่นะเล็งให้โดนอีกรอบหนึ่งฮ่า เล็งให้โดนเล็งให้โดน โอ้ไม่นะรถเราจมน้ำ โอเคครั้งนี้ต้องเล็งให้โดน นี่ไง โอ้เล็งไม่โดนอีกแล้ว ไอ้โอ้รถจะจมน้ำแล้วไอ้ ล้างหักกันเลยทีเดียว เราทำอะไรมันไม่ได้เลย ไอเรือส้มหัวขาเรียบร้อยโอเคงั้นช่างมัน Healing Factor มู โอเคอย่างน้อยถ้าเราฆ่ามันไม่ได้อย่างน้อยเราก็ขังมันได้แล้วนะ โอเคเราขังมันได้แล้วเอาละ ที่เหลือก็แค่ ซ่อม สินะ เอาล่ะเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเพื่อนไม่ต้องซ่อมหรอก ไปสถานที่อื่นด้วยอันนี้เลยดีกว่า ในแน่ใจนะ นะแน่ใจล่ะ น่าแน่ใจนะ เคละ ถึงเวลาย้ายสถานที่กันแล้ว3 2 1โอเคโอเคโอเคเอาละเอาละเคเรามาถึงที่นี่แล้วก็ ทำไงต่อดีเพื่อนก็ขับไปสิ ยากอะไร อ๋อใช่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 ขับไปขับไป อะไรไอ้เหลืองเกาะไว้ดีๆนะเผื่อในตก แน่นอน อุ้ยแค่เผลอ ออกเลยนะ ขอโทษทุกคนผมเผลอเอ้ยเดี๋ยวโฆษณาจะมาแล้วไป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  โอเคล่ะพวกเราไปไปกันไปกันไปกัน อู้แลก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  เอาล่ะพวกเราไปกันวู้ ฟังนะทุกคน เอาล่ะทุกคนไปกัน แม่ โยชิ เอาล่ะพวกเราไปกันไอเหลืองก่อไว้ดีๆนะพวกเราจะไปกันแล้ว ตึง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  รถช้า รถช้าจริง ถ้ามึงรู้นะเดี๋ยวว่ารถช้าขนาดนี้ เออช่างมันเถอะไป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 เถอะ นี่เรา เพิ่งผ่านมา ตะกี้ คือ นี่นานปะเนี่ย ฉันว่าไม่นานหรอกมั้ง เดี๋ยวถ้าออกจากเขตนี้ได้ก็น่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันเห็นอะไรบางอย่างด้วยแหละเฮ้ยอะไรอ๋อมันเป็นประตูอ่ะเพื่อน ประตูไหนอ่ะ ประตูเหรอ ประตูเอ้ยนี่ไงเห็นเหมือนกัน ประตู เก็บเราจอดรถ อะไรเดี๋ยวฉันเคาะประตูเอง เอ้ยเอ้ยคอยเปิดประตูซะ แงน วิว เปิดประตูแล้วครับผมหน้า โอ้ดูเหมือนว่าจะเป็นแขกใหม่ฮะโอ้สวัสดีสวัสดี ดูเหมือนว่าพวกนายจะเป็นผู้รอดชีวิตสินะเอ๊ะแล้วทำไม ไม่เจ้าเขียวตรงนั้นถึงเลือดออก พอดีว่าเราอ่ะเอ้ยหยุดรถก่อนหยุดรถก่อนอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาหยุดรถก่อน โอ้ไม่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอแก้ทุกอย่างแป๊บขอแก้ทุกอย่างนะเดี๋ยวขอไปแก้แป๊บ โอเคโอเคพูดเด็กๆโอเคเดี๋ยวฉันจะพาทัวร์นะโอเคครับโอเคขอบคุณครับ ที่ฐานของเราก็จะมีหนีคนขับรถคนแรก ทหารคนนี้ก็จะถือปืนนะปืนไรเฟิล คนนี้ทหารสกูตเตอร์คนนี้ทหารมือเปล่าคนนี้สายโจมตีระยะใกล้ ก็ใช้ขวานนะเป็นขั้วตรงข้ามจับกับเจ้าบอสตรงนั้นส่วนคนนี้เขาถือปืนแก๊กก็คือปืนพกส่วนคนนี้เขาก็ใช้มือเปล่านะ เอาละ อย่างน้อยก็มีคนมาเพิ่มโอ้ใช่ฉันลืมรีวิวตรงนี้ไปเลยไอ้นี่คือใบพัด ใครเข้ามาตรงนี้เท่ากับตาย ดูจากสภาพได้ เอาล่ะเอาล่ะ ทุกคนมีเด็กใหม่เฮ้ยเด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่เฮ้ยเด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่เฮ้ยเด็กใหม่เฮ้ยสวัสดีเด็กใหม่ บร เอาล่ะฉันจะให้ภารกิจพวกนายนะถึงเอ้ยเดี๋ยวฉันลืมอะไรบางอย่าง พวกนายได้ติดเชื้อหรือเปล่า ไหนดูสิ ดู อ่ะฮะ อุ้ยขอโทษดิ อ่าฮะ เอาชื่อตีลังกาสามตลบ หลบลงแบบสวยงาม เอาล่ะพวกนายไม่ได้ติดเชื้อโอเคผ่านฉันจะให้ภารกิจพวกนายนะด้วยการ ไปฆ่าฟีนิกซ์ ฮะอะไรนะฟีนิกซ์ติดเชื้อใช่ฟีนิกซ์ติดเชื้อ zombie ฮะฟีนิกซ์ ที่มารักษาตัวเองได้นะใช่ฟีนิกซ์นะ โอ้ my god งานหนักแล้วไงทีนี้ เหมือนงานหนักในชีวิตจริงเลย จริงๆนะทุกคนงานหนักเหมือนในชีวิตจริงเลยเอาล่ะเดี๋ยวฉันจะให้ภารกิจพวกนายไปนะเอาล่ะพวกนายพร้อมใช่ไหมพร้อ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 ม เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะให้ภารกิจพวกนายเอาล่ะ <coughs> เอาล่ะเดี๋ยวฉันจะส่งคนไปช่วยด้วย เอาล่ะเจ้ารถจี๊ปอะไรเหรอ ไม่ดีไม่ใช่นายไม่ใช่นายไม่ใช่นายเอาล่ะเจ้าขวาน อะไรเหรอ พาพวกเด็กใหม่ไปฆ่าพวกฟีนิกซ์ทีได้ไหมพวกเขาจะได้ผ่านการทดสอบต้องมีนายไปด้วยเพราะฟีนิกซ์มันแข็งแกร่งโอ้ได้สิ เอาล่ะพวกเด็กๆเดี๋ยวฉันจะบอกรายละเอียดของพวก ไม่สีของฟีนิกซ์ ที่เราจะไปจัดการนะฟีนิกซ์ที่เราจะไปจัดการมันเป็นตัวที่ใหญ่ อ่ะฮะเรื่องนั้นพวกเรารู้อยู่แล้วฟื้นฟูตัวเองได้อ่ะฮะพวกเรารู้อยู่แล้วแล้ว มันบินได้ใช่เรารู้อยู่แล้วมันคือฟีนิกซ์ และ มัน โหดมาก ใช่พวกเรารู้อยู่แล้ว และมันเป็นอมตะ ใช่พวกเราอยู่แล้ว สรุปพวกนายรู้ทั้งหมดอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยใช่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  แล้วอยากรู้ไหมว่ามันโจมตียังไงบินโฉบลงมาแล้วจากนั้นก็ฆ่าเหยื่อ รู้ได้ไงเนี่ย ก็พวกเรารู้หมดแล้วอ่ะคือเราชอบอ่ะตอนนี้ยังไม่เกิด zombie ระบาดเราชอบเปิด Google เกินหาศัพท์แปลกๆแปลกมาอ่านเล่น และตอนนี้มันก็ยังจำเข้าสมองอยู่เลยโอเค ได้ งั้นก็ไปเริ่มภารกิจกันเลย เจอกัน EP 4 พรุ่งนี้นะจ๊ะ ไปละ เจอกัน EP 4 บายบาย